อ่ะ ไปเล่น book heaven กันดีกว่าครับ โอเค คือไม่ค่อยรู้ว่าการทำคลิปเนี่ย มันจะจำเป็นต้องตื่นเต้นขนาดนั้นไหม เพราะว่าคลิปแรกของผมมันตื่นเต้นแบบมากๆเลยครับ ไป เราต้องการจะไปอยู่ที่ไหน เอา เอาเพื่อนไหนบอกจะมาไง ทำไมไม่มาโบทำไม ทำไมอายไม่มาอ่ะควรมาได้แล้วเด้อ มาเฮ้ออาย อันนี้บ่นเฉยๆฮะเพื่อน เพื่อน เพื่อนบอกจะมาเล่นด้วย แต่เขาหายไปไหนไม่รู้โอ้ย
You're glowing, you color and fragile like you can't help but shine.
อุ้ย อันนี้ไม่ต้อง
And I know that you carry the world on your back, but look at you tonight.
แปลกใหม่มากเลย
Your face
หนูเกิลนั่นเหรอ ช่าง เถอะ
exploding like
แต่เรามาสร้างบ้านของเราดีกว่า ไอ้บ้านนี้มันก็ไม่มีอะไรอัปเดตมันเลย
this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy.
เอาบ้านนี้แล้วกันนะฮะ
Party, I can do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Chumma, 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 kiss it, daddy, body. Look what we found. Karma reached out into our hearts and pulled us to our feet now. You know the truth is, we could disappear anywhere as long as I got you there. When the sun dies, till the day shines.
เออขอเปลี่ยนบ้าน ไม่ดิ ขอแบบว่า เออ เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนสีบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ คือ เพื่อนผมอยู่ไหน ไม่รู้ ลงต่อยาวๆฮะ รอบนี้ค่อนข้างว่าง อยากเล่นกับแม่นะครับ แต่ว่าแบบ เออ เล่นยังไงดิ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมและ ไม่อยาก ไม่อยากขาดโรงเรียนสักวันหนึ่ง เพราะว่าขี้เกียจทำงานครับ ไม่ใช่อะไร คือจริงๆผมก็ไม่ได้อยากไปโรงเรียนเท่าไหร่แต่ว่า ก็ มันก็ เอาจริงมีสองอย่างคือ อยากไปกับไม่อยากไปซึ่ง ความอยากไปมันมีมากกว่า เพราะเพื่อนผมอยู่ที่โรงเรียนเยอะมาก เพื่อนผู้ชายบางคนเขาก็แบบว่า เพี้ยนเพี้ยนเงี้ย คือผมไม่ค่อยชอบพวกบางกลุ่มที่แบบเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนแบบ ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เขาเป็นอะไร เขาเพี้ยนแบบ ชอบว่าคนอื่นนะอันนี้แค่บ่นเฉยๆนะครับ คือจริงๆมีวีรกรรมมากกว่านี้แต่ว่าช่างมันก่อน อืม เอารถไฟฟ้าแล้วกัน แล้วผมมี game pass ไม่เท่าเพื่อนผมนะของเพื่อนผมมันเยอะมากเลย คือเพื่อนผมมี game pass ใน Brookhaven ตั้งแปดอย่างอะ โอ้ my god เหมือนเขาจะเติมไปเป็นเกือบหมื่นบาทนะครับ โอ้โห แบบว่า ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับเขาจริงๆคือ นอกจากคำว่ารวยไปไหนครับพี่ โอเค แล้วผมจะ เอ่มเดี๋ยวนะ แล้วจะเอารถมาทำไม <laughs> โอเคช่างมาเถอะ เมื่อผมลืมเปิดไมค์ตอนต้นคลิปก็ ลืมไปเลยนะฮะ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ หลังจากบ่นมาโคตรยาว โอเคสี่นาทีแล้วเหรอเนี่ย ว้าวโอเค เดี๋ยวค่อยแล้วกัน จริงๆมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ เล่นโปรนะฮะซึ่งผมคิดจะแบนมันหลายรอบแล้วครับแต่ว่า สงสารเพื่อนเพื่อนรหัสหลักหายไปไหนไม่รู้ รหัสหลักเพื่อนผมก็ เขาไม่ค่อยเล่นอ่ะเขาเล่นรหัสรองที่แบบฮะ เอ๊ะ เอ๊ะไอไอเอนี่มาได้ไงเนี่ยเออช่างมันเถอะครับ เขาชอบเล่นรหัสรองที่มันเป็นโปรอะ รหัสรองเขามีโปรสองรหัสมั้งครับ โอเค จริงๆผมมีชุดนี้ด้วยนะครับนี่ อ่ะอันนี้คือชุดที่ผมมีจริงๆนะฮะอันแรกนี่ อันที่สองอันนี้นะครับ อ่ะอันที่สามอันนี้ครับ นี่ เออแล้วก็มีอันนี้ นะครับอ่ะ อันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่อะครับ เออ จริงๆผมทำได้อยู่แหละ ไอ้สามอันนี้ผมไม่เปิดดูให้แล้วกันนะ โอเค งั้นผมก็ใช้ไอ้นี่แล้วกัน อุ๊ย ผิด ผิดอันนะครับ โอเค เอา เดี๋ยวค่อยไป ช่างที่หลัง อันนี้ใครเนี่ย โอเค ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมชวนเพื่อนมาเล่นแป๊บ เผื่อนะครับ อ่ะ เผื่อว่าเขาลืม อุ๊ย เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหมอืม ไม่รู้เพื่อนผมจะอยู่ไหนครับ เพราะว่าเพื่อนผมใน Roblox ทั้งหมดเนี่ย คือมีเป็นพันคนนะฮะ ซึ่งมัน max แล้ว แบบว่าผมหาเพื่อนไม่เจอตอนนี้ โอ๊ย <laughs> โทษที โอเค ผมชอบทำเล่นแบบนี้มาก แต่ว่า โอเค อีซูซุ โอ้โห อันนี้ฮามากเลยฮะเนี่ย เชิญเลย อีซูซุเลย อ่ะ เชิญอีกคนนึง โอเค หาไม่เจอช่างมัน <laughs> โอเค เออ ผมเบื่อแล้ว ไปเล่นเกมอื่นแล้วกัน เดี๋ยวลองไปดู map ที่เวอร์เวอร์อยู่แล้วกันนะฮะ คือ map นี้ อืม อ้าว หายไปไหนไม่รู้ แต่ช่างมันเถอะครับ เอ้ย ไม่ใช่เลย โอเค ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วครับ